โอ้ยเฮ้ยแม่นหยังวะ โอ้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 ยมวยบักตวนโอ้ยโอ้ยบักตวนบักตวนแปลงละ บักตวนแปลนเปลี่ยนไปเอ้าแม่นหยังเนาะบักตวนไปหากินทางอย่างนี้เลยบัดนี้โอ้ยโอ้เธอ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 แม่นหยังอีกบัดนี้ โอ้ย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 บักตวนเนี่ยเด็กมีนั่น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 โอ้โหให้พรมันน่ะอุ้ยบักเฮ็ดหยังก็คือบักนี่บักตวนมึงสิเปลี่ยนไผคนอื่นบ่ได้ได้ตวนเอ้ยมึงเปลี่ยนมึงได้โพโพลูกหลานยายหลุยหลานไรเสยโพพล
เยี่ยมมากสุดยอดอ่ะรับไปลูกมาถอยถอยถอย
ถอยมา
เออ เออลองโค้งมาเพื่อนนะหนึ่งสองโค้ง อุ้ย
ไปครับทีนี้ไปนะ
ไม่เห็นงามแต่เนาะ
ถอยมาถอยมา
ถอยมาเลยลูก
ถอยมาถ่าแม่
เดี๋ยว
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
Я, блядь, я закричу.
เอาไฟมาเปิดให้แม่หน่อยเอ
โอ้ เปิดไฟบ่
จ้า
บ่พ่อ ไปเอาไฟมาเปิดให้เราเนี่ย
ไฟบ่
แม่น
ไม่ได้เข้มเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เอาขาไฟที่เอาไลฟ์สดนะไปเปิดให้แม่หนอมหน่อยไป เอาขาไฟไปเด้อ
นี่มั้ง ไปเอาไฟอยู่ห้องนั้นมาเปิดเนี่ยไฟโบจักมองไว้เลย
ไปเปิดให้แม่น้อมแน่
อ๋อเปิดไฟบ่
เออ
โอเค
เป็นค่ะ